ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
วันนี้นะครับ
แต่อิสลามยกนี้ถือว่าไม่ดีนะเนี่ยยกสองนิ้วชัวอ่าไม่
เก้า rit มาพาเพื่อนมาพบกับ หมอนะครับ สิงแสโต อันนี้เรียกสิงแสหรือเรื่องหมอดีครับ
หมอก็ได้
อ่ะสิง
ด็อกเตอร์
อย่าเรียกสิน
แสก็ดี
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
แสเลย
อ่าฮะอ่ะสิงแสดีกว่าครับ สิงแสโต
แล้วก็คนไข้
ครับ คนผู้ป่วยนะครับ ก็คือพี่ดำของเรา พี่ดำเราเนี่ย ป่วยเป็นอะไรมากี่วัน
ฉันเป็นของแกตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้า พี่ดำป่วยเป็นอะไรบอกมาเลย พี่ดำ
เออ อยู่ๆแล้วมันอักเสบไม่รู้สาเหตุ
ไม่ใช่อยู่ๆนะ เหตุเนี่ยมันมีอยู่ ไปทำปุ๋ยแล้ว
น่าจะไปทำปุ๋ยมา
แล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า
บูท
หรือไม่ได้ใส่รองเท้าบูทเนอะที่หุ้ม แต่เป็นรองเท้าเปล่าๆลงไป ไปเจอไปย่ำเจอแผล แล้วไอ้เจ้าเชื้อโรคเข้าไปในนี้ ไปหาหมอแผนปัจจุบันเขาว่าไงครับ เป็นโรคอะไรครับ
เอ่อ
ติดเชื้อในกระแสเลือดอ่า
ติดเชื้อติดเชื้อไม่ใช่ในกระแสเลือดเอ่อ ติดติดติดเชื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ
แผลติดเชื้อ
เป็นแผลติดเชื้อ
อ่ะเป็นแผลติดเชื้อ แต่ยังไม่เป็นอยู่ในกระแสเลือด แต่พอมาคุยกับสิงแสโต สิงแสโตครับ สรุปว่าอันนี้ออกแนวติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่าครับ
เอ่อ
หรือหรือยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังครับยังครับเพราะว่าผู้
ดูดูดูยังไงครับ ดูมันจะดูอ่ะขอขอนั่งครับอ่ะ
ผู้ป่วย ผู้ป่วยเนี่ยยังไม่มียังไม่มีอาการเป็นไข้เนาะ
ครับ อืม
ถ้ามีอาการเป็นไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดจะต้องมีไข้ร่วมแล้วก็หนาวสั่น
หนาวสั่น อันนี้ยังนะครับ
อย่าง
ยังยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน เดี๋ยวต้องกลับไปเป็นต่ออีกทีหนึ่งถึงจะผ่าน <laughs> อ่าอันเนี้ย เรียกว่าตีนตีนนะตีน ตีนอ่ะตีนบวมเลย
เท้าก็ได้สุภาพหน่อย
หยาบคายเขาเรียกส้นตีน
อ่า อ่า บวมบวมเลยนะครับ
เออ
เนี่ยเห็นชัดๆเลยอ่ะขอขอเทียบเอาเอาขึ้นมาสองข้างเลยครับ ไม่เอาขึ้นมาสองข้างเทียบกันเอ้าไม่ให้เกียรติอีกเอาขึ้นมาสองข้างเลย
เอาเอาของมึงเอา
เอาเอาจนได้เอาเนี่ยครับเพื่อนๆครับดูครับ อันนี้บวมเนอะ อันเนี้ยแฟบเนอะอ่ะโอเค เดี๋ยวจะใช้ความมหัศจรรย์ของ สิงแสโตเนรมิตนะครับ ให้แผลเขา เขายุบไปไปยุบลงไปเนี่ย การยุบลงไปเนี่ย เราใช้เทคนิคไหนครับ ขออนุญาตครับสิงแสครับ
เออใช้เทคนิคยังไงก็คือการใช้ยาสมุนไพรจีนที่เป็นของต้นตระกูล
น่า
ที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปี
ครับ
นะครับในการดูดหนอง
ครับ
ที่อาการบวมเนี่ยที่มันบวมเนี่ยบวมเพราะว่ามันมีหนองข้างค้างอยู่ข้างใน เนาะ
อืมครับผม
หนองเนี่ยสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยยาตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวที่ดูดเอาหนองออกมาจากบาดแผลไอเนี่ยยาเนี่ยเขาก็เรียกว่ากอเอี้ยะ
ครับ อืม ถ้า เอาภาษาจีนกอเอี้ยะแล้วภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรครับ
เอ่อถ้าภาษาไทยในตำราไทยเขามีเขียนว่ายาดูดฝี
อ๋อ
อ่า
ครับ ของไทยก็มีตำรับลักษณะคล้ายๆกันกับของจีน
มีครับมีครับ
อ่า แต่อันนี้เป็นสูตรของจีนมาจากซัวเถา
ใช่ มาจากซัวเถาครับ
โอเค
มาจากซัวเถาเลย
มาจากซัวเถานะครับ แล้วก็จากซัวเถา แยกไปอยู่ที่ไต้หวันก็มีที่บอกเป็นญาติของหมอถูกไหมครับ
เอ่อไต้หวันยังไม่มีแต่ว่าซัวเถาแน่ๆต้นตระกูลยังไงก็เจอที่ซัวเถา
อ่ะอยู่อยู่จากซัวเถา แต่ตอนเนี้ยที่จีนที่ซัวเถาตอนนี้หมดไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ข่าว
หมดไปแล้วครับไม่มีใครสืบทอดแล้วครับ
คือจริงๆวิชาแบบเนี้ย ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นงานที่ที่ต้องอยู่กับ
บาดแผล
บาดแผลเลือดและหนองแล้วก็ความเจ็บปวดของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยหลายๆท่านนะครับ เห็นอย่างนี้ปุ๊บเรียกได้ว่าถอดใจใช่ไหมครับ สิงแสโตครับ
ครับ
คือไม่ไหวแล้วไม่อยากทำงานแบบนี้เลยนะครับการทำงานแบบนี้ถามว่าสิงแสได้เงินเยอะไหมครับ
ไม่ได้เลยครับถามจากผู้ป่วยได้ว่า
อันนี้
อันนี้
ไม่มีการเรียกร้องค่า
อัน
อันนี้เป็นจิตอาสาถูกไหมครับ
รักษา ใช่ครับ
อันนี้อีกแผลหนึ่งนะครับ
อ่ะ อ่ะได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจัดการให้ครับเจนครับ
ใจเย็น
<laughs> กลัวกลัว อันนี้สิงแสเรานี่ เรียกได้ว่าจิตอาสานะครับไปที่ไหนรักษามากี่ปีแล้วครับ
เอ่อนับรวมๆน่าจะยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีนี่ผ่านเคสมากี่เคสแล้วครับ
โอ้นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเอาว่าเฉลี่ยแล้วอาทิตย์ละหรือเดือนละกี่เคสครับโดยประมาณ
อาทิตย์หนึ่งก็ไม่น่าจะต่ำกว่าณปัจจุบันนะครับ
อ่ะครับ
สูงสุดเนี่ยประมาณ สิบห้า สิบหก เคส
อาทิตย์หนึ่งโอ้โห
แต่เมื่อสิบปีที่แล้วรักษาเคสเนี่ยวันละประมาณร้อยหรือสองร้อยคน
โอ้โหทำไมมัน drop ลงมาเยอะครับเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่เพราะอะไรครับ
เบื่อ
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 ประมาณว่าสิงแสเหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยที่จะทำแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าในตลอดตลอดตลอดเวลากี่ปีนะครับสามสิบปี
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีแต่จริงๆเริ่มจับงานมาสามสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะต้องช่วยคุณแม่
ใช่ครับ
ช่วยคุณพ่อ
ใช่ครับ
นะครับก็คือช่วยกิจการงานในบ้านนะครับแบบนั้นเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเห็นแบบนี้มา ก็ มีมีมีรังเกียจไหมครับ
ไม่ไม่รังเกียจผู้ป่วยไม่ได้ครับ
รังเกียจแผลไม่รังเกียจผู้ป่วย
อ๋อรังเกียจแผลเนี่ยไม่เคยรังเกียจเคยรักษาถึงขนาดที่ว่าเห็นอวัยวะภายในก็คือ
หัวใจ
หัวใจเต้น
ที่เคยได้ยิน
ตุ๊บๆก็เคยมาแล้ว
ตุบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโทษนะครับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วหัวใจอยู่อยู่เนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อหลุดไปเลย
ใช่เนื้อเนื้อหลุดออกไปเลยเพราะว่าเคสเขานี้เป็นมะเร็งเต้านม
อ่า
แล้วก็โดนฉายแสงไปเนื้อมันหายไปหมดแล้ว
อ่ะ เนื้อหายแล้วเห็นหัวใจเต้นตุบ
ใช่
ตุบตุบ
แล้วก็ไปเรียกเนื้อเขากลับมา
โอ้ my god ไปเรียกเนื้อเขากลับมาโอ้ เป็นยังไงเฮ้ยไอ้ยะก็อันนี้คุยไปคุยมาก็เสร็จแล้วแค่นี้เสร็จแล้วโอ้โห
เอ้า
แล้วแล้วแล้วตอนแรกคุยกันว่าต้องโดนมีดไม่ใช่เหรอครับ
ไหนบอกว่าจะกรีดเอาเลือดชั่วออก
อ้าวอ้าว
ก็พี่ดำกรีดไปแล้วไง
อ๋อเหรอโอ
เออ้
ยเราก็ดีใจเลือดชั่วมันจะได้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตอนตอนแรกคุยกันเนี่ยว่าจะต้องลงมือกรีดแล้วทำไมถึงไม่กรีดครับ
เพราะแผลมันเปิดแล้ว
อ๋อแผล
ถ้าแผลไม่เปิดอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนิดนึง
อ๋อ นี่ถือว่าดีนะครับอ่าแผลเปิดไม่งั้นนะโดนมีดอีสไปแล้ว
ใช่ เออถ้าแผลไม่เปิดเนี่ยผู้ป่วยรายนี้อาจจะติดเชื้อเข้ากระแสเลือดได้แต่อันเนี้ยเพราะว่าแผลเปิดเนาะ
อ๋อ
เชื้อโรคก็เลยถูกขับออกมาจากร่างกายได้บางส่วน
อืม
ทำให้เชื้อเนี่ยไม่เข้ากระแสเลือดนี่คือหลักของธรรมชาติไอ้หลักของร่างกายเลย
หลักของร่างกายเลย
นะครับ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดประเมินสถานการณ์งี้กี่วันหายครับฟันธง
แผลแบบนี้ประมาณนี้ไม่เกินห้าวันครับ
อันนี้จากเคสที่ผ่านๆมาประสบการณ์ของหมอมาตลอด ยี่สิบ ปีเห็นอย่างนี้ปุ๊บฟันธงเลยนะครับเนอะ
ใช่ครับ
ผม มีการคุยกันเบื้องต้นมา
แต่ข้อแม้ก็คือผู้ป่วยต้องไม่ ทานอาหารแสลงด้วยนะ
อาหารแสลงมีอะไรครับเผื่อเพื่อนๆเขาอยากฟังแล้ว
เออ หลักๆเลยตามโบราณแพทย์แผนไทยก็มีบอกไว้ข้าวเหนียว เครื่องในสัตว์ปีกทุกชนิดนะครับ
ครับ
ปลาไม่มีเกล็ด
ครับ
ยาแก้อักเสบ
ครับ
นะครับพวกเนี้ยไม่ได้
อ่ะ
ต้องเลี่ยงต้องงด
แล้วเดี๋ยวก่อนนี่มีหน่อไม้ด้วย
อ่ะ
อ่ะใช่ไหมครับเพราะ
ไข่
แค่นั้น
ผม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 
ไข่ไข่ทานได้ไหมครับ
ไข่ทานได้หมูทานได้
อืม
แต่ยายาแผน
ปลามีเกล็ดทานได้
ยาแผนปัจจุบัน
ยาแก้อักเสบ
ครับ
ห้าม
ยาแก้อักเสบอืม สำหรับ
แก้ปวดทานได้
สำหรับสูตรของซิงแสโต ออกเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นศาสตร์จีนทำไมใช้ของแสลงของไทยอ่า
ของจีนก็ก็รักก็มีห้ามเหมือนกันครับ
อ่า ห้างไปใช้กัน
อาม่าผมอาพ่อผมก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าผู้ป่วยมารักษาแล้วห้ามกินสัตว์ปีกห้ามกินเป็ดกินไก่ผู้ป่วยกินสัตว์ปีกมากินเป็ดกินไก่มาอาม่าจะปฏิเสธการรักษาทันทีเพราะถือว่าผู้ป่วยไม่ให้ความร่วมมือ
อืม ไม่เคารพด้วย
ใช่
อ่าฮะ
ไม่เชื่อฟังหมอเอาง่ายๆ
อ่าอ่าอ่า
แล้วบอกว่าจะมาหายแล้วพอมันไม่หายสุดท้ายก็ต้องมาโทษหมอ
มาด่ามาบ่น อ่า
อันเนี้ย ไม่ได้เลย อาม่าผมบอกเด็ดขาดเลยว่าถ้าผู้ป่วยไม่ให้ความร่วมมือนะ
ครับผม ครับ
สั่งห้ามแล้วยังกินแสดงว่าเขาไม่อยากหายก็อย่ารักษาเขา
อืม อ่ะโอเค อ่าฮะโอเคอันนี้
คือตอนนี้หมอแผนปัจจุบันนะ จ่ายยาแก้อักเสบไหมผมแต่ตอนนี้ผมจะหยุด
อ่าเชื่อหมอ
อ้าวโอเค
เชื่อเชื่อหมอโตว่างั้น
โอเค
อ่าเชื่อหมอโตโอเคทีทีนี้ต้องถามต่อ อันนี้ต้องทำแผลทุกวันไหมครับ
ล้างทุกวันก็จะหายเร็วขึ้น
ต้องถอดต้องดึง
ล้างทุกวันหายภายในห้าวันได้อายุภายในห้าวันอย่าว่าหาย
อืม
ยุบภายในห้าวันแต่ถ้าไม่ทำการล้างแผลเลยอาทิตย์หนึ่งล้างแผลครั้งเดียวเนี่ยหนองมันก็ออกไม่ได้ สำคัญก็คือหนองต้องออกเยอะ
ทีเนี้ยทีเนี้ย
แล้วแต่ความสัมพันธ์ไงเราไม่รู้หรอก
คำว่า ทีนี้คำว่าล้างแผล
เราเรามีความสัมพันธ์กับเขายังไง
ครับ
ก็คือ
เขาถึงให้
เดี๋ยวพี่ดำก็คือพรุ่งนี้เวลานี้ถอดออกมาแล้วก็ล้างน้ำปกติ
ล้างน้ำเกลือที่ทำความสะอาดแผลโดยเฉพาะ
ใช้น้ำเกลือนะครับพี่ดำครับ โอเคเนอะ อ่ะโอเคก็เป็นน้ำเกลือน้ำเกลือน้ำ
แล้วก็
น้ำเกลือ อ่ะนี่น้ำเกลือน้ำเกลือ
แล้วตัวนี้พรุ่งนี้หมอโตไม่มา
แล้วทำไงครับพี่ดำ
ใครจะทำให้ผม
ทำเองสิ
พี่เล็กพี่เล็ก
เอามดมา ได้
ผู้ผู้การก็ได้
อ่ะพี่เล็กพี่เล็ก
เขาสอนเอาไว้แล้วฝึกไว้แล้วกับมือ
แล้วแล้วก็ใช้ตัวยาตัวเดียวกับพี่เล็กก็มีเนอะ
ใช่ครับ
อ่ะตัวยาเดียวกันเดียวกันเลย
เนี่ยดูดิเห็นไหมสังเกตดูแล้วแปะไปยังไม่ทันจะถึงนาทีเลยเนี่ย พลาสเตอร์นี่น้ำเหลืองซึมออกมาหมดแล้ว
อืม
แล้วเธอคิดดูว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันจะออกมาเยอะขนาดไหน
อือฮึ อย่างนี้ต้องทำงานไหมหรือว่าจะพักผ่อนครับ
เดี๋ยวอะไรนะ
ต้องทำงานหรือพักผ่อนดีครับอย่างนี้
ขึ้นอยู่ที่ผู้ป่วยละ
ต้องเคลื่อนไหวไหมหรือไม่ต้องเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวก็ได้ทำงานได้ชีวิตปกติ
อ่า
จากเห็นอาการเนี่ยเดินกระเพกกระเพกเนี่ยเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมาสังเกตดูขาเนี่ยจะยุบลงไป
ก็ก็ก็เนี่ย
ครึ่งหนึ่งละ
โอเค
ให้ให้อธิษฐานจิตเอาไง
อ่าฮะ ได้ได้ได้ วันศุกร์จะต้อง
เจ็ดวันเนี่ยให้
หมอหมอโต
ของจริงๆให้เรา
ต้องมาที่วัดบางกลางอีก
วันนี้วันนั้น
ติดต่องานอะไรอยู่ขอให้
วันวันพุธ
วันพุธอะ
สำเร็จ ไม่
อ่ะ
พรุ่งนี้พฤหัสเดี๋ยวให้ป้ามดหรือเสทำให้
ว่าสัก ของไม่ดีเนี่ย เจ็ดวันนี้ให้รู้เลยว่าเราถูกแล้ว
อ่ะ หมอหมอโตจะมาวันศุกร์เดี๋ยวมาดูแล้วมาเช็ควันศุกร์อีกทีหนึ่งนะครับของพี่ดำนะ
ใช่
แต่ยา
ครับ
ก็ก็ตอนที่เจ็ดวันนั้นไม่ได้คิดอะไรนี่ตอนนี้ให้ให้
ยาแผนโบราณกินได้ยาของหลวงพ่อ
อืม
คิดใหม่ให้
คนละส่วนกินได้ไม่เกี่ยวกัน
เออไม่ไม่ใช่
แต่อย่ากินยาแก้อักเสบขอนิดนึงแก้ปวดกินได้แก้อักเสบห้ามเพราะว่าแก้อักเสบคือการ
ไม่ใช่เนี่ย
ห้ามให้หนองออกแต่วิธีการของไทยกับจีนคือต้องเอาของเสียเอาของที่มันอยู่ภายในเนี่ยเช่นหนองหรือเลือดที่มัน
ใช่
เอาพิษ
มีเชื้อเนี่ยออกมา
เอาพิษออก
อืม
เอาพิษออกอ่ะ ถ้าพูดตรงๆก็คือการดูดพิษออก
อืม
ง่ายๆ
อ่ะโอเคงั้นพอเป็น guideline ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเคสแบบนี้วันวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นวันพระใหญ่ด้วยมาเจอกับ
ก็เรื่องอื่นเยอะแยะไปไอ้คน
สินแสโตได้ไหมครับ
ได้ครับ
ที่มันไม่ให้
อ่ะได้นะครับยังไงก็สินแสโตก็จิตอาสาอยู่แล้วโอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็คือที่วัดบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนท์นะครับก็วันวันศุกร์นี้วันที่ไหนอ่ะพี่ดำ
มาได้
มันเท่านั้นแหละ
อืม
วันนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหก
อ่ะโอเคก็คือยี่สิบหกที่จะถึงนี้โอเคนะครับอีกแค่สองวันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปลงไปอีกแค่สองวันแล้วมาเจอกันนะครับเผื่อเพื่อนๆมีเคสแบบนี้แล้วเกิดทุกข์ ทุกข์แบบนี้มาเจอกับ
ก็ก็แล้วแต่ว่า
สินแสโตนะครับสินแสโตจัดการให้ได้นะครับ
ผมว่าจะมา
ก็โอเค
ขอแนะนำ
งั้นต้องขอบคุณ
ตัว
สินแสครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ดำขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอออันนี้เดี๋ยวถามอีกเรื่อง
ก็แล้วแต่เรา
ว่า